วันที่ 22 ตุลาคม พ.ศ. 2568 เวลา 9 นาฬิกา ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสมุทรสาครภายใต้การอำนวยการของพันตำรวจเอกปกฉัตรชัยสุขวัฒน์ผู้กำกับสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสมุทรสาคร พันตำรวจโทเศรษฐพงษ์ชูเมือง พันตำรวจตรีจิรายุทธเฉิดฉาย พร้อมกำลังเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนร่วมกันจับกุมผู้ต้องหาหัวหน้าขบวนการขนแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายหลังขยายผลออกหมายจับเพิ่มอีก 2 ราย พบเงินหมุนเวียนในบัญชีกว่า 100 ล้านบาท สืบเนื่องจากการสืบสวนขยายผลเครือข่ายลักลอบขนแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายของเจ้าหน้าที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสมุทรสาคร พบว่าผู้ต้องหาทั้ง2รายนี้เป็นตัวการสำคัญในการช่วยเหลือสั่งการขบวนการขนแรงงานต่างด้าวที่หลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายจากแนวชายแดนภาคเหนือตอนล่าง เพื่อเข้ามาทำงานในพื้นที่ชั้นในและมีการรวมกลุ่มชาติพันธุ์กะเหรี่ยงเพื่อติดต่อประสานและใช้ช่องทางสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆในการหาลูกค้า จึงได้รวบรวมพยานหลักฐานขอหมายจับผู้ต้องหาจนกระทั่งสามารถจับกุมตัวได้ที่ชายแดนไทยเมียนมาอำเภอแม่สอดจังหวัดตากโดยมีรายละเอียดดังนี้ 1. นายสมชายอายุ 26 ปีสัญชาติไทยตามหมายจับของศาลจังหวัดสมุทรสาคร 2. มิสเตอร์ซันอายุ 31 ปีสัญชาติเมียนมาตามหมายจับของศาลจังหวัดสมุทรสาครในข้อหาร่วมกันโดยรู้ว่าคนต่างด้าวคนใดเข้ามาในราชอาณาจักรโดยฝ่าฝืนกฎหมายให้เข้าพักอาศัยซ่อนเร้นหรือช่วยด้วยประการใดๆคนต่างด้าวนั้นพ้นจากการจับกุม จากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำตัวผู้ต้องหาทั้งหมดพร้อมของกลางส่งพนักงานสอบสวนสภ.กระทุ่มแบนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปขอขอบคุณภาพข่าวประชาสัมพันธ์สำนักงานตรวจคนเข้าเมือง